ส่วนเมื่อช่วงเช้าค่ะ คนในวงการบันเทิงนะคะ ก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับญาญ่าอุรัสยานะคะ วันนี้น้องก็เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ตัวน้องเองนี่ก็จบจากคณะอักษรศาสตร์สาขาภาษาและวัฒนธรรมหลักสูตรนานาชาติด้วยเกรดเฉลี่ย สาม กว่านะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าประชุมก็มีคุณแม่แล้วก็มีแอนทองประสมเจมส์มาแล้วก็คิมเบอรี่นะคะ ได้เอาดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ แล้วก็น้องเห็นว่าจะออกจากหอประชุมก็เวลาประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเพื่อเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ภาพที่เราได้ชมกันนั้นก็เป็นแฟนคลับของน้องนะคะส่งมาให้แฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงได้ชมกัน ส่วนมิ้นท์ชลิดาก็เป็นเพื่อนสนิทญาญ่าฝากแสดงความยินดีมาด้วย
ความยินดีด้วยนะคะ ก็ถือว่าได้ได้เป็นอีกหนึ่งก้าวชีวิตที่ญาญ่าประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ดีใจก็ก็รอรอรอดูผลงานของญาญ่าต่อไป แล้วก็เห็นว่าจะจะเรียนโทต่อด้วยใช่ไหมคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานเลยค่ะ
ค่ะ หลายคนก็จับตามองเหมือนกันนะ <laughs> ว่าเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้นะคะ หนุ่มณเดชน์จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ญาญ่าหรือเปล่านะคะ
ค่ะ คือยินดีด้วยแน่นอนแต่เมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องคอยจับตาดูกันนะคะ
อ่าใช่ ค่ะ